เขาบอกว่าวันนี้มีเด็กใหม่มาทำงานเราเป็นคนนิสัยดีชอบสอดรู้สอดเห็น <laughs> ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ง่ายๆสั้นๆคือชอบเจือกอะครับก็ต้องมาแอบมองว่าเธอน่ารักแค่ไหน ว้าวว้าวนี่เด็กใหม่เลยเนี่ยเห็นแล้วอยากเป็นโทรศัพท์จะได้ไปประดับที่ข้างหูเธอ <laughs> ชอบคนสวยชอบแบบมดแดงแฝงพวงมะม่วง <laughs> เห็นคนสวยแล้วกูขำ <laughs> น่ารักมาก <laughs> ขำจริงๆเห็นคนสวยโอ้ยขำที่อะไรแกโอ้กูเนาะเฮ้ยไอ้คอปมึงเห็นเด็กใหม่ที่มาใหม่ยังวะรู้เปล่าแม่งน่ารักจนกูอยากเป็นโทรศัพท์ไปอยู่ข้างหูเธอเลยแม่งสวยซีดอยากมึงเห็นบ้างมึงต้องซีด2 เท่าโถ่อะไรสาระไอ้หมกมุ่นเอ้ยมึงไม่เห็นอย่างกูมึงไม่รู้หรอกวันนี้ต้องมาเจือกจอดรู้จอดเห็นไหม แต่ไอ้คนที่บอกว่ากูไร้สาระเสือกมาด้วยแม่งไร้สาระ2 เท่า เฮ้ยคนไหนวะคนนั้นไงจ๋วยเจ็บ ปอบปลวกเนี่ยน่ารักของมึงนี่คือภาพแรกที่ผมได้เห็นลูกแก้ว มันเป็นวันที่เธอดันไม่สบายซะด้วยนี่สิครับโอ้ย StudioFun ภูมิใจเสนอ บอกหัวใจ I love you ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่วันนี้ประชุมกันจนดึกดื่นแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยอัตราต่อรองครึ่งควบลูกนะจ๊ะ ไม่เมื่อวานเสียหมดตัวเลยสมหน้าตัวเอง
นี่น้องครับหัดมีมารยาทตอนประชุมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
สม ดุย
ให้เกียรติสถานที่หน่อยเถอะนะครับพี่ขอเอาหน้าหล่อๆของพี่ขอร้องอะนะฮะอ๋อ
อุ๊ยเกรงใจหน้าหล่อๆของพี่
ดีครับ
ขอโทษด้วยค่ะต่อไปหนูจะไม่เสียมารยาทในการประชุมอีกแล้วค่ะพี่จะตั้งใจประชุมนะคะ
โอ้
แงว ขอครูซะดิบดีเลย
โอ้โห โคตรมีมารยาทเลยไอ้หน้าหล่อน้ำจิ้มทะลักเลยมึงขอน้องเขายังดีแต่มึงคอหักใส่เขาเฉยเลย อยากบอกว่ายิ่งทำงานกับลูกแก้วนานขึ้นก็ยิ่งมองเห็นความน่ารักของเธอผมเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอรู้แล้วล่ะครับจริงๆนะครับ <laughs> คิดไม่ออกว่าทำยังไงกูหัวเราะอย่างเดียวเลย <laughs> กูนัดลูกแก้วมาสังสรรค์เพื่อมึงนะมึงมาให้ได้นะกูไม่อยากไปเลยอะ <laughs> แต่กูมาคนแรกเลยแล้วก็มานั่งเขย่าแก้วด้วยมาเจ้าพ่อเสี่ยงจี นี่น่ารักจุงเบยลูกแก้วไม่ดื่มซะหน่อยเหรอครับ
ยี่
โอ้ท่าทางไม่ชอบกลิ่นสุรา
พอดีลูกแก้วไม่ค่อยถนัดนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ขอดมกลิ่นหน่อยอีไม่ชอบ
นั่นไงกูมองคนไม่ผิดไม่กินเหล้าคนดีสีสังคม มึงแน่ใจเหรอมึงดูสีสังคมของมึงใหม่สิ เยอะยกสด
จะบอกว่าลูกแก้วไม่ถนัดแบบผสมถนัดแบบเพียวๆสีมันเข้มกว่า
โอ้
สะใจ
คนดีสีเข้มข้นวันนั้นวันสีเข้มข้นเป็นวันที่เราสองคนสนิทกันมากขึ้นต่อมาเราก็เลยคุยกันบ่อยขึ้นไม่ว่าจะเป็นแชทเฟซไลน์ทุกเครือข่ายโดยเฉพาะช่วงโปรโมชั่นนะครับผมกินไปคุยไปเผลอกินแบบอนุรักษ์ธรรมชาติฟาดผักยอดเต็มปากเลยนะครับ แล้วต่อมาเราก็เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันโดยเฉพาะที่ที่ไปแล้วต้องออกเหงื่อนั่นก็คือที่ออกกำลังกายครับ ว้าวมาแล้วออกเหงื่อ มาแล้วออกเหงื่อ
ขอบคุณนะก๊อฟ ที่อุตส่าห์ อุตส่าห์ชวนเรามาออกกำลังกายอะ ชอบจังเลยอะผู้ชายที่รักสุขภาพเนี่ยโคตรแมนเลย <laughs> ก๊อฟทำไมไม่พูดอ่ะ
เงี้ยว
ไม่ว่าง ไม่ว่างพูด เราไม่ว่างเรารักสุขภาพจนเลือดกำเดาไหล เราจึงไม่มีเวลาพูดเพราะข้างหน้าเราคือ ตูดตูดจริงๆตูดที่หน้าหนุนนอนตูดในดวงใจโอ้ยมาทุกวันกูจะมาทุกวันกูจะมาดูตูดโอ้ตูดไม่พอครูฝึกยังล่ำโอ้ยครูฝึกหื่นด้วยจับตูดลูกค้าโอ้ยครูฝึกก็น่าลิ้มลอง
อยากลิ้มลองเหรอ
โอ้ยโอ้ยดูโอ้ยน่าลิ้มลอง
นายบอกมาเดี๋ยวจะพาไปดินเนอร์
จะหม่ำกูด้วย
นี่ก๊อฟไม่เกี่ยงเพศเหรอ
ก็เป็นคนไม่ถือสาประตูหลังประตูหน้ากอฟได้หมดโอ้ยพูดเล่นและแล้วเราก็เป็นแฟนกันนะครับ
ก๊อฟทำไรอยู่อะ
ก็มาประชุมกับลูกค้าสิ น่าเบื่อน่าเบื่ออยากกลับไปนั่งสมาธิสวดมนต์ที่บ้านง่วงนอนเต็มทีแล้วไม่ชอบเลยต้องมาแบบนี้นะจริงๆนะแต่มันเสียไม่ได้นะ
โอ้น่าสงสารจัง ยังไงก็รีบกลับไปสวดมนต์นะ
จ้า คืนนี้ยาวทุกคนสวดมนต์กันต่อว้าว
สวดกับน้องก็ได้นะ
วัด RCA โอ้ยแม่ชีเพียบเลยเว้ยว้าว
ทำบุญกับเขาก็ได้นะตัวเอง
น้องช่วยไซส์พี่เกิดสมาธิหน่อยโอ้ยสมาธิมาแล้ว
จะมันนี่
ตลอดเวลาที่คบกัน ก๊อฟเป็นคนซื่อสัตย์ จริงใจ และก๊อฟก็ดูแลเอาใจใส่ลูกแก้วเป็นอย่างดีทำให้ลูกแก้วมั่นใจว่าลูกแก้วเนี่ยเลือกคนไม่ผิดค่ะ
แล้ววันนี้ผมก็คิดว่าผมเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ เพื่อความรักของเรา <laughs> โอ้หัวเราะเจ้าเล่ห์มากเลย แล้วแผนการผมก็เริ่มขึ้นในวันที่เพื่อนฝูงนั่งเล่นป๊อกเด้งกันนะครับโอ้โหได้บรรยากาศมากเลย
พวกเรานี่มีอนาคตตลอดเวลาเลยครั้งที่แล้วก็เสียบอลครั้งเนี้ยเสียปอกเด้งอีก
โอ้โหอนาคตรุ่งอยู่แล้วพวกเราไม่ต้องห่วง
นั่นน่ะสิ
นี่แน่กินให้เข็ดเลยฮะอะไร
ทำต่อไปเฮ้ย ป๊อกเก้าสองเด้งเย้
อ้าวเหรอโอ้
เจ้ากินเรียบ
โอ้ย
เอามาเอาเงินมานี่นี่เงินเจ้าทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
สะใจโดนกิน อนาคตรุ่งแน่พวกเราไม่เล่นบอลก็เล่นไพ่
ใช่
แผนเนี่ยคิดมาทั้งเดือนเลยครับนั่นคือแผนเตรียมแหวนแต่งงาน <laughs> ทำไมหัวเราะเจ้าเล่ห์จังเลยวะกูเนี่ย แหวนแต่งงาน ให้ธรรมดาไม่ได้ต้องให้แบบเซอร์ไพรส์ คิดไว้หลายคืนแล้วคิดไว้หลายคืนนั่นคือ เอาแหวน ใส่แขนตุ๊กตาโอ้โหกูคิดตั้งหลายคืน ยังมีมากกว่านี้ เฮ้ยกูจองเอ็ดไว้ <laughs> 5 ต่อเจ้าสวยแล้วมึงกูกิน5 ต่อ <laughs> กิน5 ต่อกูสะใจมากเจ้าสวยแหกเลยแหกเลยงานนี้แหกอะเอ้า
นั่น
เฮ้ยแม่งเหยียบ5 ต่อกูเฉยเลยเฮ้ยไอ้ก๊อฟทำอะไรของแม่งวะเนี่ยไอ้ก๊อฟอะไรวะแม่งเหยียบ5 ต่อกูกระจุยเลย ลูกแก้ว ก๊อฟมีอะไรจะให้ลูกแก้วนะ นี่ ให้ตุ๊กตา1 ตัวแล้วเหยียบ5 ต่อกูเละเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวลูกแก้วรับไปปั๊บก็ต้องเห็นแหวนของเราปุ๊บนั่น รับปั๊บยิ้มแป๊บนั่น
ขอบคุณนะ
ขอบคุณปุ๊บเนอะดูที่แขนสิลูกแก้วดูที่แขนเลยเห็นแหวนจะได้ขอแต่งงานไงดูสิจ๊ะดูที่แขนดูที่แขนดูแล้วดูแล้วเงว ดูทีวีไม่ดูกูเลย ดูแต่เอ้าดูช่องโมโนด้วยโอ้โหซีรีส์ฆ่ากันอันนั้นเรามาแล้ว หวัสดีจ้าลูกแก้ว แปลกใจสิใช่ไหมว่าทำไมกอล์ฟอยู่ในทีวีอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะรู้อยู่แล้วว่าลูกแก้วน่ะไม่ค่อยสังเกตอะไรเมื่อลูกแก้วติดทีวีก็ต้องใช้วิธีนี้ละ
โอ้เหมาเวลาช่องดิจิตอลเลย
กอล์ฟทุ่มทุนจ้ากอล์ฟแค่อยากบอกลูกแก้วว่าขอบคุณนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกแก้วทำให้กอล์ฟ ดูข้างหลังกอล์ฟสิว่ากอล์ฟเตรียมอะไรไว้บ้างนี่ข้างหลังเนี่ยเสื้อเด็กทั้งนั้นเลย กอล์ฟซื้อไว้หมดเลยนะเสื้อผ้าเด็กเนี่ย <laughs> ลูกแก้วก็รู้ใช่ไหมว่ากอล์ฟเนี่ยรักเด็ก อยากมีลูก คือ ที่สำคัญเนี่ยคือ
ก๊อฟอยากมีแม่ของลูกถ้ากอล์ฟอยากให้ลูกแก้วเป็นคนคนนั้นน่ะลูกแก้วจะว่ายังไง มาสร้างครอบครัวกับกอล์ฟได้ไหม ถ้าได้ก็ถอดแหวนที่ตุ๊กตาออกมาได้ไหมลูกแก้ว
ถอดแล้วถอดแล้ว
แล้วสุดท้าย ถ้าลูกแก้วพร้อมแต่งงานกับกอล์ฟ ก็สวมแหวนที่มือลูกแก้วได้ไหม
สวมเลย
สวมเลยสวมเลยสวมเลย
แล้วกูจะไม่โกรธที่มึงเหยียบห้าต่อกูสวมเลย
ใช่สวม
ลูกแก้วสวมเลยสวมเลย
ผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วลูกแก้วเนี่ยสวมแหวนของผมไหม ก็เพราะคำเฉลยทุกอย่าง มันได้อยู่ในงานในวันนี้แล้วยังไงล่ะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับความรักของเราในวันนี้นะครับ และขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเหมือนกับเราสองคน ขอให้มีความสุขตลอดไปเหมือนกับเราสองคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา